ออกมาเบิ่งทุเรียน ทุเรียนทุเรียน
แต่เงินแต่เงินเขากินเงินตัวนี้โอ้ตาย แพงมากเลย
โลเท่าใดอันเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้ไว้
โลละ ร้อยแปดสิบตัวนี้เพิ่นแกะขายนี่ เพิ่นเขียนไว้
โอ้เพิ่นเขียนตามราคา
แม่นเขียนแต่ราคาตัวนี้สี่ร้อยแปดสิบ
โลเท่าไหร่นางนี่ใช่ไหม
ตัวนี้สี่ร้อยเจ็ดสิบ ตัวนี้สี่ร้อยหกสิบ
ไม่ไม่ถ้าว่าไม่ไม่ตัวนี้ที่แก่เพชรนี่
อืม
เขาไม่ได้เขาคิดเป็นโลเท่าไหร่เอาแต่เนื้อนี่ หรือคิดตามหน่วย บอก นึกว่าโลหกร้อยจังซี่นะเขาแกะเรียบร้อยเขา เขาเฮ็ดแบบ ร้านพุ่น จ้ะ
อ๋อ
เลาะเลาะเบิง
เอาเอาเอา
เลาะเบิงบ่ฮู้ว่าสิเอาตัวใดเอาเอาเอา
เอารอรอรอเบิ่งเอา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 เข้าไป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 
ไปหาเบิงตลาดนัดมีหยังแหน่
เข้าไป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  เอาเอา
หาเฮ็ดคลิปไปแล้วเนาะ โอ้นี่มีมังคุดด้วยนะคะผลไม้เยอะ ปลาโตเท่าไหร่คะนี่ ร้อยหกสิบป่ะโอ้แต่ก่อนอยู่ฝั่งคุณเนาะ อืมอันนี้มาอยู่ฝั่งนี่ ราคาร้อยหกสิบบาท นอกจากนี้ก็ยังมีอีกหลายเดี๋ยวผ้ายางก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เอา ตัวนี้จะเป็นเสื้อผ้าค่ะพี่น้อง เป็นเสื้อผ้านะคะ เอารถไปจอดไว้พามายางเบิง พามาอัปเดตตลาดนัดมื้อนี้วันที่สิบสอง คนหลายหลายพี่น้องเอ้ยคนหลายแห้งเพราะว่า โรงเรียนจะเปิดนะคะเขาก็มาซื้อข้าวซื้อของให้ลูกเขา อ่าช่องครูลีวีระก็เลยพามาอัปเดตมาชมบรรยากาศเนาะ มาซื้อเสื้อผ้านักเรียนค่ะพี่น้องค่ะ เสื้อผ้านักเรียน มีขายทุกอย่างเสื้อคอกระเช้า เสื้อมีแขนนะคะ เอาลูกมาด้วยเพราะว่าต้องวัดตัวนะคะจะได้ขนาดที่เราต้องการ เลยพาพี่น้องยางเราะค่ะยางเลาะยางส้ม ของขายหลายหลายค่ะ เด็กหน่อยมานำ ถุงเท้านักเรียนคู่ละสิบบาท หมวกแว่นตามีเมื่อทุกอย่าง เอารถจอดไว้นะสิไปซื้อขนม ไปให้พ่อบ้าน เออของขายเยอะมากค่ะ เดินไปเรื่อยๆ อุ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง ไปใส่เฮ้ยนางไปจอดได้เดี๋ยวไปซื้อ โอ้เดี๋ยวไปซื้อจ้ะ อืม เดินให้มัน มีความสุขพี่น้องกระเป๋าก็มีค่ะค่ะโอ้ยกระเป๋าก็หลายค่ะ จักสีสะพายไปใส่เด้อพี่น้องเด้อ หลายแห้งมีแต่งามๆค่ะพี่น้อง สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ มาหายางรัดผมจะได้ตัวนั้นไหม มีรุ่นใหม่ไปเรื่อยค่ะ อะไรสิบบาท เดินอีกก่อนค่ะเดินอีกเดี๋ยวค่อยวนมา ตรงนั้นก็จะเป็นปลอกหมอนนะคะ บรรดารถวันนี้คนเยอะค่ะคนเยอะ เดี๋ยวไปเดินไปด้วยกันค่ะ แล้วค่อยเดินกลับมานะคะ ผ้าเลาะผ้าชมล่ะค่ะพวกนี้ผ้าชม เขาจะจอดนะคะ ไปดูไปดูค่ะไปดู เผื่อมีถูกใจนะคะ แดดไม่ร้อนค่ะคนก็มาเดินดีนะคะแดดไม่ร้อน อืม นี่เสื้อมือสอง มาเด้อผู้ใดสนใจ เสื้อมือสองค่ะ เกรด เอ นะคะเกรด เอ อืม นี่เป็นรองเท้าค่ะไปดูอีกค่ะเผื่อจะเจอ นี่ก็เสื้อมือสองค่ะ เกรดเอเกรดเอ
เอา คือจะไปเรียบร้อย ไปเอาเข้าเรียบร้อยแล้ว ไปเอาเข้า
อืม
เอาใครให้เขาก็เราก็ไปเอา
มีหลายรูปแบบนะคะให้เราเลือกเนาะ นี่ก็เป็นเสื้อมือสองนะคะ มือสองทั้งนั้นค่ะพี่น้อง ฝั่งก็นู้นก็มือสองค่ะไปเราไปดูกัน ป้าสินุ่งกระโปรงบ่นี่
ก็ย่างมาก็ย่างมาเดี๋ยวอย่าทายอย่าทาย
บ่ได้ถ่าย เฮาถ่ายเสื้อผ้าดิยังสิไปถ่ายตัวเออ เฮาถ่ายเสื้อผ้า ไม่ถ่ายหรอกหุ่นแบบนี้ไปดีกว่าบ่เรียนได้นะหยอกเรียนได้ซื้อจ้ะ นุ่นรองเท้านะคะ เอ้ยเฮาสิอึดของ นี่เดินย้อนกลับคืนนะคะเดินย้อนกลับคืน รถก็จะสวนไปมาเพราะว่า เขามาซื้อของ กลางคืนก็จะเป็นตลาดโต้รุ่งนะคะ ช่วงนั้น แต่ถนนเส้นนี้จะเป็นตลาดนัด ชมกันไปนะคะ ไปซื้อเห็ดค่ะ ไปแกง แกงเปื้อ <coughs> นี่เป็นผ้าม่าน ป้าเฮ็ดงานบ่มีวันหยุดเลย ขายทุกขณะจิตเลยนี่อู้ขายดีขายดี ไปขายต่อใส่บัดนี้มื้อแลง
แม่บ่ได้ไปไสจ้ะ
เอาอยู่นี่ก่อน สู้ชีวิตไป เมื่อวานเมื่อยกระดอ ได้เงินแล้วเขาบ่ทันได้เลือกได้เนาะพวกโต เออย่างย่างอืม เออใช่ใช่เป็นอบต อ่านี่ค่ะ นี่แหละค่ะ บรรยากาศตลาดนัดนี่เฉพาะช่วง ถนนเส้นเดียวนะคะ นี่แอปเปิลเพิ่นไปตะกินเลย ส้มบางมด ทุเรียน เห็นทุเรียนแล้วว่าได้ยืนจอดเลย ยังอยู่ในตู้เย็นอยู่
มันไม่หายนะคะ
นะคะ
อยากให้พ่อแม่พี่น้องมาลอง
นี่เป็นน้ำมัน เป็นน้ำมัน
และร่างกายที่แข็งแรง
อ่านี่ก็จะเป็นหอมกระเทียมนะคะ พริกแห้งแล้วก็หมัก
สุขภาพที่ดีไปฝากลูกหลานกันนะคะ
คนยังยาง นู่นเด็กน้อยก็มาค่ะ เด็กน้อยมาซื้อของ มาซื้อผ้าไหมกัน นู่นคนนั่งซื้อผ้าไหมค่ะ หลายคักเลยค่ะ สุดยอด ป๊าด หลายแห้ง
กำลังทำเพิ่มอยู่จ้ะ
ห่อละจักบาทนี่
สามสิบนาทีแหละมันจะได้อยู่
โรตีสายไหม ชุดเท่าไหร่
สามห้าสามชุดร้อยค่ะ
โอ้ยเก็บเป็นของหวานอยากกินอยู่มันเป็นน้ำตาล
ฮะ
มันเป็นน้ำตาล
เป็นน้ำตาล
ตัวนี้ไปห่อป๊อเปี๊ยะ
ตอนนี้แป้งหมดค่ะลูกค้าต้องรอทำก่อน
ห่อห่อป๊อเปี๊ยะได้ไหม
ฮะ
ห่อป๊อเปี๊ยะได้ไหม
ทำได้ค่ะ
เหรอ
แป้งหมดลูกกำลังทำแป้งใหม่อยู่
ไปทำแป้งที่ไหนอ่ะ
กำลังไปซื้อแป้งเดี๋ยวทำตรงนี้แหละ
อ๋อทำตรงนี้เหรอ
ค่ะ
อยู่หนองหัวหมูป่ะ
ฮะ
อยู่บ้านหนองหัวหมูไหมหรือคนละเจ้า
อ๋อจ้ะหนูมาจากอยุธยา
โอ้จ้ะ พอดีเขามีเขามีคนทำขายในในหนองหมูนี่นะ อ๋อมาจากอยุธยา
ค่ะ
ใครล่ะไปซื้อแป้งให้
แฟนค่ะแฟน
เหรอ
ค่ะ
เอาละค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะคะกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ในช่อง
แป้งหมดครับพี่แป้งหมด แป้งหมดแป้งหมด
ในช่องครูลีวีระศรีสะเกษ
แป้งหมด
Official ค่ะ สวัสดีค่ะ